วันนี้เรามาหัดตัดต่อคลิปแบบนี้กันดีกว่าค่ะ ขั้นตอนง่ายๆไม่ยุ่งยาก เพียงดูคลิปนี้จบทำเป็นแน่นอนจ้า
เดี๋ยวเพื่อนๆตั้งกล้องไว้นะ แล้วเพื่อนๆถ่ายคลิปตามนี้ได้เลยค่ะ
เพื่อนๆเดินไปอยู่ตามจุดต่างๆได้เลยค่ะ กล้องห้ามขยับนะคะ แนะนำให้โฟกัสแสงด้วย ถ้าแสงไม่เสมอมันจะทำให้เราตัดต่อออกมาไม่เนียนค่ะ ในคลิปนี้อยากให้มีเรากี่คนยืนอยู่ตำแหน่งไหนบ้าง เพื่อนๆก็เดินไปยืนอยู่เลยค่ะ ถ่ายคลิปเสร็จแล้วไปดูวิธีการตัดต่อกันเลยจ้า ได้คลิปแล้วเปิดแอป capcut ขึ้นมาเลยค่ะ กดเครื่องหมายบวกเพิ่มโปรเจกต์ใหม่ แล้วเลือกวิดีโอที่เพื่อนๆเตรียมไว้ขึ้นมาค่ะ จิ้มที่คลิป1ครั้งค่ะ แล้วเลื่อนหาฟังก์ชันตรึง เพื่อนๆจะได้คลิปพื้นหลังเอาไว้ใช้งานแล้ว1คลิปค่ะ จิ้มที่คลิปที่2 1ครั้งค่ะ แล้วเลื่อนหาฟังก์ชันภาพซ้อนหรือว่า Overlay คลิปจะเลื่อนลงมาอยู่ในบรรทัดที่2ค่ะ กดค้างที่คลิปแล้วลากไปด้านหน้าสุดได้เลยค่ะ เลื่อนเคอร์เซอร์ไปยังตำแหน่งแรกที่เราเดินอยู่บนลู่วิ่งตัวแรกค่ะ ได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วจิ้มที่คลิป1ครั้งแล้วกดแบ่งฉาก ส่วนนี้เราไม่เอากดลบทิ้งได้เลยค่ะ กดค้างที่คลิปแล้วลากไปด้านหน้าสุดได้เลยค่ะ จิ้มที่คลิป1ครั้งแล้วเลื่อนหาฟังก์ชัน Mask ค่ะ เลือกที่วงกลม กดค้างที่วงกลมแล้วลากไปที่ตัวเราได้เลยค่ะ ปรับตำแหน่งตามต้องการ เสร็จเรียบร้อยแล้วกดเครื่องหมายถูกค่ะ คลิปด้านบนถ้าสั้นกว่าคลิปด้านล่างผลลัพธ์ออกมาจะเป็นแบบนี้นะคะ เลื่อนเคอร์เซอร์ไปยังจุดสุดท้ายที่เรายืนอยู่บนลู่วิ่งอันนี้ค่ะ ได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วจิ้มที่คลิป1ครั้งแล้วกดแบ่งฉาก กดค้างที่คลิปแล้วลากไปด้านหน้าสุดในบรรทัดถัดไปได้เลยค่ะ คลิปด้านบนถ้ามันสั้น กดค้างที่ท้ายคลิปแล้วลากไปให้เท่ากับคลิปอื่นๆได้เลยค่ะ เลื่อนเคอร์เซอร์ไปเลือกหาจุดเริ่มต้นที่เรายืนอยู่บนลู่วิ่งอันถัดไปค่ะ ได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วจิ้มที่คลิป1ครั้งแล้วกดแบ่งฉาก ส่วนนี้เราไม่เอากดลบทิ้งได้เลยค่ะ กดค้างที่คลิปแล้วลากไปด้านหน้าสุดได้เลยค่ะ จิ้มที่คลิป1ครั้งแล้วเลื่อนหาฟังก์ชัน Mask ค่ะ กดค้างที่วงกลมสีเหลือง แล้วลากไปยังตำแหน่งที่เรายืนอยู่บนลู่วิ่งอันที่ 2 ได้เลยค่ะ เสร็จแล้วกดเครื่องหมายถูกค่ะ เลื่อนเคอร์เซอร์ไปยังจุดสุดท้ายที่เรายืนอยู่บนลู่วิ่งอันที่ 2 ค่ะ ได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วจิ้มที่คลิปหนึ่งครั้งแล้วกดแบ่งฉาก กดค้างที่คลิปถัดไป แล้วลากไปไว้ด้านหน้าสุดในบรรทัดถัดไปได้เลยค่ะ เลื่อนเคอร์เซอร์ไปยังตำแหน่งที่เราไปยืนอยู่บนลู่วิ่งอันที่ 3 ได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วจิ้มที่คลิปหนึ่งครั้งแล้วกดแบ่งฉาก ส่วนนี้เราไม่เอากดลบทิ้งได้เลยค่ะ กดค้างที่คลิปแล้วลากไปด้านหน้าสุดได้เลยค่ะ จิ้มที่คลิปหนึ่งครั้งแล้วเลื่อนหาฟังก์ชัน Mask กดค้างที่วงกลมสีเหลือง แล้วลากไปยังตำแหน่งที่เรายืนอยู่บนลู่วิ่งอันที่ 3 เสร็จเรียบร้อยแล้วกดเครื่องหมายถูกได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วไปตัดส่วนท้ายให้เสมอกันด้วยนะคะ ได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วจิ้มที่คลิปหนึ่งครั้งแล้วกดแบ่งฉาก ส่วนนี้เราไม่เอากดลบทิ้งได้เลยค่ะ ทำแบบนี้ทุกบรรทัดเลยค่ะ และนี่คือคลิปที่ได้ เพื่อนๆสามารถนำคลิปไปใส่เอฟเฟกต์เสียง และบันทึกคลิปไปเรียกยอดวิวในเพจของเพื่อนๆได้เลยค่ะ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ